สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอน เอ่อต้มข้าวขาหมู หรือทำข้าวขาหมูกันนะครับ
เมื่อเราได้ขาหมูจากตลาดมาแล้ว เราก็เอามาล้าง ทำความสะอาด แล้วก็ดูว่า ขาหมูนั้น ยังมีขน อยู่หรือเปล่า พอทำความสะอาดเสร็จแล้วก็มาต้ม ตั้งน้ำให้เดือดก่อน แล้วก็เอาขาหมูใส่ลงไป ต้มประมาณ สิบห้า นาทีก็พอนะครับ จับเวลาไปเลยครับ สิบห้า นาที พอถึง สิบห้า นาทีแล้ว เราก็เอา มาใส่ตะกร้า แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดอีกรอบหนึ่ง ก็มีแล้วก็ทำความสะอาดซะ ขาหมูก็จะออกมาตึงๆอย่างนี้ครับ ตัว ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ขาหมูตึงๆน่ารับประทานมาก แต่ยังไม่สุกนะครับ แล้วก็ ใส่ตะกร้าพักไว้ประมาณ สิบ สิบ นาที ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง เพื่อซอสมันจะติด เสร็จแล้ว เราก็เตรียมภาชนะ เป็นหม้อที่ใหญ่นะครับ เอาขาหมูลงไป ใส่ในหม้อ ดูถ้ามัน ขาหมูมันแห้งแล้วมันจะเป็นประมาณนี้ครับ มันจะไม่มีน้ำ มันจะดู สีสันและหนังจะตึง พอเรียงเสร็จแล้ว เราก็เอาซีอิ๊วดำของเรา มาคลุกนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เอาสีตามใจชอบของเรา คลุกให้ทั่วๆนะครับ เราอยากได้ให้มันสีสวยแค่ไหน เราก็คลุก ตามใจเรา อันนี้ผมจะคลุกประมาณสองรอบนะครับ สลับที่ใส่ลงไป อยากจะเราให้มันมีสี เงาๆหน่อย เราก็คลุกให้ทั่วครับ ดูแค่นี้ก็น่าทานแล้วนะครับ แต่มันยังไม่สุก เราแค่เพิ่มสีของ หนังหมูหรือเนื้อหมูเข้าไป ให้มันดูน่าทาน ดูน่าทานไหมครับ เฉพาะ คลุกแค่ซีอิ๊วดำลงไป สีสันก็ได้แล้ว ให้ซอสมันซึมเข้าไป แล้วก็ เรานำมาทอดครับ ทอดเพื่อจะให้หนังมัน ไฟก็ แรงปานกลาง สีมันจะเงามากครับ พอเราคลุกกับซีอิ๊วมาแล้ว ทอดประมาณนี้ครับ ไม่ต้องทอดเยอะ มันจะเงามาก ขาหมู สีสันจะ สวยงาม ต่อไปเราก็ต้องมาเตรียม เครื่อง สำหรับที่จะตุ๋นนะครับ อันไข่นี้ผมไม่ได้ทำให้ดูนะครับเราต้มเสร็จเราก็เอา แกะเปลือกออก เราก็มาคลุกกับซีอิ๊วดำเหมือนกันครับทำเหมือนกันกับ ขาหมูเลยครับ มาดูกันว่า ส่วนประกอบเรามีอะไรบ้างมีสามเกลอมีรากผักชี มีกระเทียม แล้วก็มีใบเตยครับ ไว้ เป็นนอกสำหรับ ตุ๋นขาหมูวันนี้ แรกๆก็เอาสามเกลอ ลงไป รากผักชีพริกไทยโขลกครับสามเกลอเรา แล้วก็ เพื่อจะไม่ให้มันเอาผ้าใส่ก่อน เพื่อจะไม่ให้มัน ขุ่น แล้วก็รากผักชี กระเทียม แล้วก็ใบเตยครับ แล้วก็เครื่อง เครื่องเฮิร์บของเรา ประมาณนี้ครับใส่ลงไปเลย แล้วก็เรียงข้าวขาหมู ลงในหม้อเลยครับ ก็ให้ทับไปเลยครับทับเครื่องเฮิร์บต่างๆ เครื่องต่างๆวางทับไปเลย เรียงให้สวยครับ เสร็จแล้วเราก็เอา มาตั้งไฟ นี่ก็จะตุนประมาณสัก สองชั่วโมงครับ ตุนไปเรื่อยๆครับประมาณสองชั่วโมงจับเวลาไว้เลย ก่อนสองชั่วโมงแล้วค่อยเอาไข่ลงไปแล้วก็ผัก คะน้าลงไปนะครับ พอสักพักหนึ่งมันเดือดเราก็มาตักฟองออกนิดนึงเพื่อให้ น้ำมันไม่ขุ่น พอตักฟองออกแล้วก็ผ่อนไฟลงนะครับ แล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆ นี่ผ่านไป ชั่วโมงครึ่ง เราก็มาดูแล้วก็เอาไข่ลง แล้วก็เอาผักลง ครับ พอตุ๋นเสร็จก็ เอาผักขึ้นก่อนนะครับ เราใช้ ซอสโพโลตาเป็นดาวนะครับวันนี้ ลองทำข้าวขาหมูกัน น่าทานไหมครับ นี่คือข้าวขาหมูของเรา ถ้าเราไปทอดแล้วมันจะไม่ค่อยเปื่อยมากครับ ที่เห็นอย่างนี้ เปื่อยนะครับ แค่มันไม่ลุ่ยครับเพราะเราทอดแล้ว สามารถแกะ แล้วก็เอามาสับๆทานกับเครื่องเคียงได้เลยครับ
วันนี้การสอนทำข้าวขาหมูหรือ พะโล้ข้าวขาหมูก็ เสร็จเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ